เฉลยแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ของสสวทนะครับ สอนโดยสุนทร พิมเสน กำหนดให้ f(x) นะครับเป็นฟังก์ชันที่มีหน้าตาอยู่สอง สองแบบนะ แบบแรกหน้าตาจะเป็นค่าสมบูรณ์ของ x ส่วน x นะ ถ้า x เนี่ยไม่เท่ากับศูนย์ แต่ถ้า x เป็นศูนย์หน้าตาของฟังก์ชันจะเปลี่ยนไปเป็นหนึ่งนะครับ งั้นก็ใช้หน้าตาเนี้ยให้มันสอดคล้องกับเงื่อนไขของเรา นะ แล้วก็กำหนด gx เนี่ยเป็นฟังก์ชันที่ gx เท่ากับ x เลยนะครับ จงหาค่าลิมิตต่อไปนี้ถ้าลิมิตมีค่านะครับ อ่ะ ก็ให้หาค่าลิมิตนะครับ ทำยังไงนะ มีอยู่สามข้อ ก็เริ่มที่ข้อที่หนึ่งก่อนเลยนะครับ นะ ข้อที่หนึ่งนะครับ ให้หาลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ ทีนี้เนี่ยเวลาหาลิมิตของฟังก์ชันที่มันมีสอง สองเงื่อนไขอะนะครับ นะ มีสองบนอย่างเงี้ย มีสองหน้าตาเออ หาลิมิตของฟังก์ชันที่มีสองหน้าตาเนี่ยให้เราระวังนิดนึงครับ เราไปดูว่าจุดแบ่งของหน้าตาทั้งสองคือเลขอะไร จุดแบ่งของมันคือเลขศูนย์ มันมาตัดสินกันที่เลขศูนย์ใช่ไหมถ้า x เป็นศูนย์ใช้หน้าตาล่าง x ไม่เท่ากับศูนย์ใช้หน้าตาบน ถ้าอันไหนที่เป็นจุดแบ่งหน้าตาทั้งสองเนี่ยให้เราระวังการหาลิมิตของจุดนั้น ถ้าศูนย์คือจุดแบ่งให้ระวังการหาลิมิตของ f(x) เข้าใกล้ศูนย์ นะครับ คือปกติเวลาหาลิมิตเนี่ย จากสูตรจากทฤษฎีบทของเราเรามักจะใช้การแทนค่าลงไปเลยใช่ไหมมันเหมือนจะใช้แทนกันได้นะในหลายๆกรณี แต่บางกรณีเนี่ยการแทนค่าศูนย์ลงไปในฟังก์ชันเลยเนี่ยต้องระวัง นะครับ โดยเฉพาะฟังก์ชันที่มีสองหน้าตาแล้ว เราหาลิมิตที่เข้าใกล้จุดแบ่งของหน้าตาทั้งสองนะให้ทำอย่างนี้ครับ ให้พิจารณา นะเออกรณีที่ x เข้าใกล้จุดแบ่งของฟังก์ชันที่หน้าตา ทั้งสองแบบเนี่ยให้พิจารณาลิมิตซ้ายขวาครับเออ ลองดูทางซ้ายก่อนแล้วกันนะ x เข้าใกล้ศูนย์ทางซ้าย อืม ถ้า x เข้าใกล้ศูนย์ทางซ้ายเนี่ยเออ x เข้าใกล้ศูนย์ขึ้นชื่อว่า x เข้าใกล้ศูนย์เนี่ยมันทำมันคืออะไรครับ คือ เอ่อ x ไม่เป็นศูนย์นั่นเอง x ยังไม่ถึงศูนย์นั่น x ไม่ถึงศูนย์เนี่ยมันก็จะเข้าเงื่อนไขด้านบนนั่นเอง งั้นเอ่อ x เข้าใกล้ศูนย์ทางซ้ายก็ความหมายก็คือ x เนี่ยมันยังไม่เป็นศูนย์ x ไม่เป็นศูนย์ใช่ไหมเราก็ใช้หน้าตาของฟังก์ชันด้านบน นะครับ ใช้ด้านบนนะครับ เออ นี่อีกเหตุผลหนึ่งที่สำคัญ ที่จริงข้อนี้มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับ x มากกว่าศูนย์หรือน้อยกว่าศูนย์ไม่ได้แบ่งอย่างนั้นนะแต่แบ่งเท่ากับไม่เท่ากับศูนย์เนี่ยเราพบว่าอันที่จริงแล้วเนี่ย มัน เดี๋ยวเราจะเห็นว่ามันใช้ฟังก์ชันที่หน้าตาเดียวกันอะนะครับเพราะมันไม่ว่าจะเข้าใกล้ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเนี่ยมันก็ไม่เป็นศูนย์ทั้งคู่ต้องใช้อันบนทั้งคู่เลย นะครับเออเพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าอันที่จริงมันอาจจะไม่ต้องแบ่งหาลิมิตซ้ายขวาก็ได้ นะครับแต่มันมีค่าสมบูรณ์เข้ามาแทรกค่าสมบูรณ์เข้ามาแทรกสุดท้ายเราก็จำต้องแบ่งลิมิตซ้ายขวาอยู่ดีนั่นแหละนะครับเดี๋ยวไม่พ้นเนี่ยข้อนี้ก็ต้องเริ่มที่แบ่งลิมิตซ้ายขวา นะครับนะ คือที่จริงเวลาเราทำทุกข้อเราต้องทำอย่างนั้นอยู่แล้วนะแบ่งลิมิตซ้ายขวาแต่บางข้อเราก็ละไว้ได้อะคือ ไม่ว่าแบ่งซ้ายขวามันจะเท่ากันแน่ๆไม่เป็นผลก็เลยไม่ต้องทำให้ยืดยาวนะข้ามขั้นตอนไปเลยแต่ที่จริงขั้นตอนที่ดีควรเริ่มจากดูซ้ายขวาทุกครั้งนะครับนะอ่าไม่เป็นไรอ่ะก็เป็นว่าเราก็เลือกดูซ้ายขวากรณีที่ x มันเข้าใกล้เลขที่มัน มันชักจะมีปัญหานะเป็นจุดแบ่งของอะไรหลายๆอย่างนะครับอ่ะทีนี้เราก็ลองมาดูตรงนี้นะครับ x เข้าใกล้ศูนย์ฝั่งซ้ายของ ฟังก์ชันตัวนี้ ทีนี้เราเบรกนิดหนึ่ง อ่ะขอทบทวนเรื่องค่าสมบูรณ์นิดหนึ่ง นะอ่ะเดี๋ยว ทดจะต้องทดให้ดูนิดหนึ่ง นะครับ อ่าอย่างนี้อันนี้เป็นทดนะ <laughs> คือค่าสมบูรณ์เนี่ยหลักมันเป็นอย่างนี้ครับ ค่าสมบูรณ์เนี่ยมันเป็นเหมือนคล้ายๆกับจะเป็นฟังก์ชันที่มันมีเงื่อนไขเหมือนกันอ่ะเออคือค่าสมบูรณ์ของ x เนี่ยเราอาจจะเขียนเป็น x โดยถอดค่าสมบูรณ์ทิ้งได้เลย ถ้า x ตัวเนี้ยมันมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ เออ เช่นเลขอะไรเลขเก้าอย่างเงี้ยนะเก้ามากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ใช่ไหมค่าสมบูรณ์ของเก้าก็เป็นเก้าได้เลยไม่ต้องใส่ค่าสมบูรณ์ก็ได้ แต่ถ้ามันเป็นเลขที่น้อยกว่าศูนย์นะ เออถ้ามันเป็นเลขที่น้อยกว่าศูนย์คือเป็นเลขติดลบอะน้อยกว่าศูนย์ ถ้าเป็นเลขที่น้อยกว่าศูนย์ปั๊บเนี่ย คือค่าสมบูรณ์ความหมายของมันมันครอบเข้าไปในเลขไหนเลขนั้นต้องเป็นบวก ถ้ามันเป็นเลขที่น้อยกว่าศูนย์เช่นเลขติดลบ เลขติดลบเราทำยังไงให้เป็นบวกครับวิธีการทำให้เป็นบวกก็คือแปะลบไปด้านหน้านะครับเออถ้าเลขตัวนี้ติดลบมาเจอลบด้านหน้ามันจะกลายเป็นบวก มันก็เลยเข้าเงื่อนไขของค่าสมบูรณ์ไงว่ามันจะต้องเป็นบวกเสมอ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าเราแทนค่า x น้อยกว่าศูนย์ลงไปเนี่ยเราต้องใช้ หน้าตาของฟังก์ชันเป็นลบ x แต่ถ้าแทน x มากกว่าศูนย์ลงไปใช้หน้าตาของฟังก์ชันเป็น x โดยไม่ต้องติดลบถอดค่าสมบูรณ์ออกได้เลยเออมันก็จะมีสองเงื่อนไขเข้ามาเกี่ยวข้องอีก นะครับ ทีนี้ ข้อนี้เนี่ยเออ จุดแบ่งมันเป็นเลขศูนย์ใช่ไหมถ้ามันเข้าใกล้ศูนย์ฝั่งขวาเข้าใกล้ศูนย์ฝั่งขวาเนี่ยแสดงว่ามันมากกว่าศูนย์เออ เราจะใช้ฟังก์ชันเนี่ยหน้าตาเป็น x แต่ถ้ามันเข้าใกล้ศูนย์ฝั่งซ้ายแสดงว่ามันน้อยกว่าศูนย์ถูกไหมเกือบจะเป็นศูนย์แต่ยังไม่ถึงศูนย์จากฝั่งซ้ายก็ยังคงติดลบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อะไรเงี้ยนะครับแสดงว่ามัน x มันน้อยกว่าศูนย์จะเข้าเงื่อนไขฝั่งขวานะครับทีนี้ลิมิตข้อนี้เกิดอะไรขึ้นครับขอให้หาลิมิตที่ x เข้าใกล้ศูนย์ฝั่งซ้าย นะก็แสดงว่าฟังก์ชันของเราค่าสมบูรณ์เนี่ยสามารถถอดออกได้แล้วก็แปะเครื่องหมายติดลบไปข้างหน้าก็กลายเป็นลิมิตของลบ x ส่วน x นั่นเองนะเมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ฝั่งซ้าย นะลิมิตของลบ x ส่วน x ก็ได้เป็นอะไรครับ นะ เอ่อเราตัดได้ก็กลายเป็นลบหนึ่งนะครับเออตัดก่อนนะอย่าเพิ่งแทนค่างั้นลิมิตของค่าคงที่ลิมิตของลบหนึ่งก็เป็นลบหนึ่งอยู่ดีเอออย่างนี้ นะครับอ่ะจากนั้นเราก็ลองมาพิจารณา นะลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ฝั่งขวามือบ้างนะครับเออ x เข้าใกล้ศูนย์ฝั่งขวามือก็เหมือนกันนะมันไม่เป็นศูนย์มันไม่เป็นศูนย์ก็ใช้ฟังก์ชันที่หน้าตาเหมือนด้านบนนั่นเอง นะครับเออ ก็ใช้ตัวนี้นะครับ อืม โอเคนะ อ่ะทีนี้ x เข้าใกล้ศูนย์ฝั่งขวาก็เข้าใกล้ศูนย์ฝั่งนี้ นะยังไม่ถึงศูนย์แต่เกือบจะเป็นศูนย์จากด้านขวาก็แสดงว่ามันเป็นเลข x เนี่ยมันมากกว่าศูนย์ x มากกว่าศูนย์ก็ต้องใช้ ค่าสมบูรณ์ที่หน้าตาเป็น x ได้เลยถอดค่าสมบูรณ์ออกได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ข้อนี้ก็ถอดค่าสมบูรณ์ออกได้เลยเหลือเป็น x โดยไม่ต้องแปะลบนะเพราะ x มากกว่าศูนย์ เออ ทีนี้ก็ทำไงครับก็ตัดก่อนเลย ตัดตัดก็เหลือหนึ่ง นะลิมิตของค่าคงที่หนึ่งก็ได้เป็นหนึ่ง นะครับเราได้ข้อสรุปว่าอย่างนี้ครับเออเนื่องจากว่า ลิมิตของ f(x) เข้าใกล้ศูนย์ฝั่งซ้ายมันไม่เท่ากับลิมิต ของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ฝั่งขวาไม่เท่ากันก็แสดงว่าอ่ะลิมิตมันไม่มีค่าลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์เนี่ยมันไม่มีค่าเออลิมิตของตัวที่ไม่ระบุฝั่งมันก็จะไม่มีค่ากรณีที่ฝั่งซ้ายกับขวาไม่เท่ากัน นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็ตอบได้ว่าไม่มีค่านั่นเองนะครับ ตอบว่าไม่มีค่านะจะตอบว่าหาค่าไม่ได้มันไม่เหมือนกันหาค่าไม่ได้มันก็คือยังมีค่าแต่เราหาไม่ได้อย่างเงี้ยนะแต่ตอบว่าไม่มีค่ามันจะชัดกว่านะครับ อ่ะต่อข้อที่สองครับ ข้อที่สองให้หาลิมิตของ gx นะครับเออ นะโอ้ลิมิตของ gx ง่ายเลยครับมันเป็นฟังก์ชันพหุนามปกตินี่เอง นะครับเออ เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ออกข้อนี้ง่ายลิมิตของ gx ก็คืออะไรครับคือ x นั่นเอง นะครับเมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์แบบนี้แทนค่าได้เลยครับก็เป็นศูนย์ เพราะงั้นข้อนี้ก็ตอบศูนย์ได้เลย นะครับเออง่ายมากนะครับ กรณีนี้ถ้าไม่มีค่าสมบูรณ์แล้วก็ไม่ใช่ฟังก์ชันหน้าตาที่มัน แยกกันแบบนี้ นะเออสองหน้าฟังก์ชันสองหน้าตาฟังก์ชันสามหน้าตาอย่างเงี้ยอาจจะต้องดูกันนิดนึงอาจจะต้องหาลิมิตซ้ายขวา นะครับเออแต่ข้อนี้แทนค่าได้เลย นะ ส่วนข้อที่สาม นะให้หาลิมิตของ x เข้าใกล้ศูนย์ นะ fx คูณกับ gx เออ โอ้ข้อนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับมันมีลิมิตที่สองหน้าตามาคูณกับลิมิต ที่หน้าตาเดียวโอ้มันวุ่นน่าดูเลยนะเราให้เราเจอวุ่นวุ่นแบบนี้ให้แยกดูทีละกรณีครับ นะเออก็ดูลิมิตซ้ายก่อนแล้วกันนะแยกดูลิมิตซ้ายลิมิตขวานะลิมิตของ fx คูณกับ gx นะเมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ นะครับฝั่งซ้าย นะครับ x เข้าใกล้ศูนย์ฝั่งซ้ายก็คือ x ยังไม่เป็นศูนย์นะเราก็ใช้ gx หน้าตาอันไหนครับหน้าตาเป็นด้านบนนั่นเองเออ ส่วน x นะครับ แล้วก็อืมเออเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเขียนลิมิตด้วยอ่าอย่างนี้เขียนลิมิตแล้วก็ใช้ x หน้าตาด้านบน x เข้าใกล้ศูนย์ฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็คูณกับ x นะเออคูณกับ gx นะ gx ก็คือ x นั่นเอง นะครับ อ่ะก็ทำไงครับนะ x x อันนี้ตัดไปก่อนได้ นะครับทีนี้เราก็จะได้ว่า อืม x เข้าใกล้ศูนย์ฝั่งซ้ายเราย้อนกลับไป เรื่องทดค่าสมบูรณ์เมื่อกี้ นะครับเออจากข้อ จริงจากข้อเนี่ยเนี่ยเมื่อกี้ที่ทดให้ดูจากข้อหนึ่งอะนะครับค่าสมบูรณ์ x นะ ถ้า x มากกว่าศูนย์เนี่ยให้เราใช้ x ได้เลยแต่ถ้า x มันน้อยกว่าศูนย์เนี่ยเราต้องใช้ลบ x นะทีนี้ข้อนี้มันเข้าใกล้ศูนย์ฝั่งซ้ายก็คือ x มันน้อยกว่าศูนย์นั่นเองนะเข้าใกล้ศูนย์ฝั่งซ้ายเงี้ยความหมายก็คือ x น้อยกว่าศูนย์ x น้อยกว่าศูนย์ก็ใช้ค่าสมบูรณ์ตัวนี้เป็นลบ x ครับ งั้นอันนี้ตัดตัดไปเราก็จะได้ว่า x เข้ากับใกล้ศูนย์ฝั่งซ้ายของลบ x นั่นเอง นะครับทีนี้เราก็แทนศูนย์ลงไปก็ได้เป็น ศูนย์นั่นเอง นะครับถูกไหมเออ อ่ะอันนี้เข้าใกล้ศูนย์ฝั่งซ้ายต่อไปเราลองมาหาพิจารณา นะครับพิจารณาลิมิตของ f(x) คูณ gx เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ฝั่งขวาบ้างเออ ก็จะได้เป็นอะไรครับก็ได้เหมือนเดิมอะนะครับเข้าใกล้ศูนย์ฝั่งขวา นะ x เกือบจะเป็นศูนย์ แต่ยังไม่เป็นศูนย์แสดงว่า f(x) เนี่ยเราก็ใช้เงื่อนไขด้านบนนะครับก็คือค่าสมบูรณ์ของ x ส่วน x ส่วน gx เราก็ใช้ x เหมือนเดิมนะคูณกัน x x เราก็ตัดได้นะก็จะได้ลิมิตของ x เข้าใกล้ศูนย์ฝั่งขวาของค่าสมบูรณ์ x ค่าสมบูรณ์ x เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ฝั่งขวาก็แสดงว่าเข้าใกล้ศูนย์ฝั่งขวาแสดงว่า x มันมากกว่าศูนย์ นะ x มากกว่าศูนย์เราก็ถอดค่าสมบูรณ์ออกได้เลยกลายเป็นลิมิตของ x เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ฝั่งขวานี้เราก็แทนศูนย์ลงไปใน x ได้เลยก็เท่ากับศูนย์นั่นเองทีนี้พบว่าเราเราก็จะพบอย่างนี้ครับว่า นะครับเนื่องจาก นะลิมิตของ f(x) คูณกับ gx x เข้าใกล้ศูนย์ฝั่งซ้ายมันเท่ากับ ลิมิตของ f(x) คูณกับ gx เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ฝั่งขวามันเท่ากันแล้วก็เท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้นเราสรุปได้เลยว่าลิมิตของ f(x) คูณ gx นะเมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ฝั่ง เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ทั้งสองฝั่งนะเออเขียนไม่ได้ระบุฝั่งก็คือทั้งสองฝั่งมันก็จะต้องเป็นศูนย์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบศูนย์นะ เออทีนี้ข้อนี้ต้องระวังนิดนึงนะบางทีเราทำแล้วเราเอาข้อหนึ่งกับข้อสองมาใช้อะ ข้อหนึ่งลิมิตไม่มีค่าข้อสองลิมิตมันเป็นศูนย์นะนี้เวลาเราเอาหาลิมิตของ f กับ g มาคูณกันเนี่ยบางทีเราอาจจะเหมารวมไปเลยว่ามันไม่มีค่าจริงๆไม่ใช่นะเราต้องมาหาหาแบบนี้แบ่งซ้ายขวาแล้วก็ดูเห็นว่าสุดท้ายมันมีค่าเป็นศูนย์นะนะอันนี้ต้องระวังนิดนึงโอเคนะก็ได้เป็นประมาณนี้